สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านเจ้าวัด วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่อง
เยาวชนต้นกล้า จิตอาสาพาทำปุ๋ย
ที่มาและความสำคัญ การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด จากสภาพปัญหาในโรงเรียนที่มีจำนวนใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นเป็นจำนวนมาก และมีการนำไปเผาจึงทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และปัญหาการใช้ปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตรภายในชุมชน ปุ๋ยเคมีที่ใช้ในการเกษตรเป็นสารพิษอันตรายที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์ และกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศภายในชุมชน จากการได้รับความรู้จากบุคลากรทั้งภายในและนอกโรงเรียน จึงให้ความสำคัญของการเสริมสร้างค่านิยมจิตอาสาสมาชิกในโรงเรียน อันจะส่งผลโดยตรงต่อนักเรียนซึ่งเป็นบุตรหลานและเยาวชนที่ดีของชุมชนในอนาคต อีกทั้งยังส่งเสริมและให้ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพแก่สมาชิกในโรงเรียนและชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชนและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการฝึกการทำงานเป็นหมู่คณะของนักเรียนต่อไปค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากใบไม้แห้งได้ สอง เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสาต่อโรงเรียนวัดและชุมชน การศึกษาวิเคราะห์ประชากรได้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัด ปัญหาคือการใช้ปุ๋ยเคมีทำการเกษตรก่อให้เกิดระบบนิเวศในชุมชน การเผาใบไม้แห้งในโรงเรียนเป็นจำนวนมากก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน สาเหตุ ปัจจัยภายใน ใบไม้แห้งในโรงเรียนมีเป็นจำนวนมาก ปัจจัยภายนอก ปุ๋ยเคมีหาซื้อได้ง่ายกว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ จึงทำให้ชาวบ้านในชุมชน ใช้ปุ๋ยเคมีมากกว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ เป้าหมาย เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัด มีความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เชิงปริมาณนักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบ ของนักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัดที่ทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้ สอง ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัดที่มีจิตอาสาต่อโรงเรียนวัดและชุมชน วิธีการเครื่องมือประเมิน แบบสอบถาม แบบสังเกตแบบประเมิน
ทางแก้หรือวิธีการแก้โครงงาน หนึ่ง สำรวจปัญหา สอง กำหนดวัตถุประสงค์ สาม จัดกิจกรรมตามแนวทางที่ได้วางแผนไว้ กิจกรรมการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพกับหมอดินในชุมชน กิจกรรมการเผยแพร่การทำปุ๋ยหมักชีวภาพกับนักเรียนและชุมชน กิจกรรมการนำปุ๋ยหมักชีวภาพไปใช้ในแปลงเกษตรกรของโรงเรียน กิจกรรมทำผลิตภัณฑ์ กิจกรรมการนำปุ๋ยหมักชีวภาพไปแจกและจำหน่าย สี่ สำรวจความพึงพอใจในการดำเนินงาน ห้า กำกับนิเทศติดตาม หก ประเมินผลการดำเนินงาน เจ็ด จัดทำรูปเล่มโครงงานและนำเสนอ งบประมาณในการใช้จ่ายได้รับมาจากโรงเรียนและการจำหน่ายปุ๋ยหมักชีวภาพ วันและเวลา สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อุปสรรคความผิดพลาดและการแก้ปัญหา ปัญหา นักเรียนแกนนำยังไม่เข้าใจกระบวนการการทำโครงงาน และขาดทักษะการทำงานร่วมกัน การแก้ปัญหา ครูที่ปรึกษาโครงงาน ติดตาม ให้ความรู้ คอยแนะนำอย่างใกล้ชิด ให้นักเรียนทำกิจกรรม กิจกรรมเด่น นักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัดนำปุ๋ยหมักชีวภาพที่จัดทำขึ้น ไปแจกจ่ายและประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสวัดเจ้าวัดค่ะ
คำสอนของในหลวง หลักธรรม พรหมวิหารสี่ หนึ่ง เมตตาคือความรัก สอง กรุณาคือความสงสาร สาม มุทิตาคือความยินดี สี่ อุเบกขาคือการวางตนเป็นกลาง คำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ ความพอดีโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง การมีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียง สาม มีภูมิคุ้มกัน การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ สี่ เงื่อนไขความรู้ ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ห้า เงื่อนไขคุณธรรม มีการตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัด ร้อยละแปดสิบ สามารถทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากใบไม้แห้งได้ สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านเจ้าวัด ร้อยละเก้าสิบห้า มีจิตอาสาที่ดีต่อโรงเรียน วัด และชุมชนค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ